หลังจากที่พาเบิ่งต้นบักหุ่งแล้ว บัดนี้มาเบิ่งผักแพวเด้อพี่น้อง มาเบิ่งผักแพว ผักแพวนี่ก็อ้อยเอามาน้อยๆ เบี้ยน้อยๆ มันก็บ่แม่นเบี้ยดอกเนาะ หักออกมาแล้วก็มาเสียบไว้แบบเนี้ยค่ะ เนี่ย เบิ่งรากเขา เบิ่งการเจริญเติบโตของเขา อู้ย รากยาวหลากหลายแฮง พี้พี่น้อง ใช้ได้จ้ะ เบิ่งอันเอามาแค่กิ่งเดียวเด้อจ้ะ อันนี้อ้อยก็สิขยายอีกอยู่ ก็สิเสียบไว้ก่อนออกไปนี่ล่ะ เสียบไว้ พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย อันนี้ก็สิเป็นอันสะระแหน่จ้ะ สะระแหน่ ตัวนี้ก็ขยายได้แล้วจ้ะ ตอนอ้อยเอามามันอ่อนโพด อันพวกที่มันตายนี่คือมันอ่อนโพด เนี่ย พวกเนี่ยพอเหมาะจ้ะ พอเหมาะที่เฮาสิเสียบ เสียบแบบใส่ไฮโดรน้ำนิ่งจ้ะ ไฮโปน้ำนิ่งเนาะ พอไว้ใช้ในครัวเรือนเฮา อันนี้ก็เอาให้เบิ่งจ้ะ ต้นบักหุ่งก็เฮ็ดต้นหนึ่งนี่ล่ะ แต่ว่ารากก็คือจั่งให้เห็น EP แรกก็ล่ะจ้ะ ใช้ได้ผลอยู่